มาเมนูตำหัวไชเท้าแทนบักหุ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้อาหารเราก็จะมีส่ำนี้ เสียงลูกสาวก็โวยวาย มื้อนี้จะบ่ได้กินให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่าเอาคลิปลงลงมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง มีเมนูเราก็มีไส้กรอกสองอัน แล้วก็ตำหัวไชเท้าแทนบักหุ่ง แล้วก็มีผักเก็บจากสวน เก็บจากกระถางเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มากินตำตำหัวไชเท้านำกันเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย